วันนี้พี่เจี๊ยบจะพาน้องๆมาหาค่า sin cos tan โดยการใช้ฝ่ามือมหัศจรรย์ของเรานั่นเองนะคะ โดยเราจะยึดหลักการฝั่งซ้ายมุมฝั่งซ้ายของนิ้วที่เราหักลงจะเป็นค่า sin นั่นเองนะคะ น้องๆทุกๆ ต่อมาค่า cos ค่า cos เราจะดูนิ้วที่เหลือของฝั่งขวานะคะเป็นสูตรของการหาค่า tan ก็คือเอาค่า sin หารด้วยค่า cos นั่นเองจะเป็นค่า tan tan ก็คือ sin ส่วน cos นะคะ สวัสดีจ้า น้องๆทุกๆคนกลับมาเจอกันกับ P'Jeab Chanel ทางช่อง YouTube P'Jeab Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบจะพาน้องๆมาหาค่า sin cos tan โดยการใช้ฝ่ามือมหัศจรรย์ของเรานั่นเองนะคะ วิธีการหาก็คือให้เพื่อนๆหงายฝ่ามือข้างซ้ายขึ้นมานะคะ โดยพี่เจี๊ยบจะเขียนมุมแต่ละมุมไว้ที่นิ้วทั้ง 5 นิ้วนั่นนะคะกลางฝ่ามือพี่เจี๊ยบจะเขียนค่า square root หาร 2 ไว้นั่นเองนะคะ วิธีการหาก็คือทำโดยวิธีการดังนี้ค่ะน้องๆ ถ้าน้องๆจะหาค่า sin 0 องศาใช่ไหมคะ sin 0 องศาให้น้องๆหักนิ้วโป้งลงมา นิ้วโป้งเราเขียนไว้ 0 องศาใช่ไหม เป็นค่า 0 องศา เราหาค่า sin 0 องศา น้องๆก็หักนิ้วโป้งลงมา นิ้วโป้ง ฝั่งซ้ายของนิ้วโป้งมีนิ้วเหลือไหม ไม่มีเหลือนะคะ เราก็จะเป็น square root 0ส่วน 2 นั่นคือค่าของ sin 0 องศาก็จะมีค่าเท่ากับ square root 0ส่วน 2 ก็คือมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเอง โดยเราจะยึดหลักการฝั่งซ้ายมุมฝั่งซ้ายของนิ้วที่เราหักลงจะเป็นค่า sin นั่นเองนะคะ น้องๆทุกๆคน ต่อมาเราจะหาค่า sin 30 องศา น้องๆก็หักนิ้วชี้ลงมา หักนิ้วชี้ลงมา เป็นนิ้วชี้เรากำหนดให้เป็นมุม 30 องศา หักนิ้วชี้ลงมา ฝั่งซ้ายของนิ้วชี้ที่เราหักลงมาจะเหลือ 1 นิ้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่า sin 30 องศาก็จะเป็น square root 1ส่วน 2 นั่นเองค่ะน้องๆ ต่อมาเราจะหาค่า sin 45 องศา นี่เราก็หักนิ้วกลางลงมาก็คือนิ้ว 45 องศา เราสนใจแค่ฝั่งซ้ายของนิ้วกลางนะ เพราะว่าเราต้องการหาค่า sin ฝั่งซ้ายของนิ้วกลางมันเหลือ 2 นิ้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเหลือค่าเป็น square root 2ส่วน 2 ค่า sin 45 องศาก็จะเป็น square root 2ส่วน 2 นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะหาค่า sin 60 องศา น้องๆก็หักนิ้วนางลงมา ฝั่งซ้ายของนิ้วนางเหลือ 3 นิ้วใช่ไหม ก็จะเป็น square root 3ส่วน2 sin 60 องศา ก็จะมีค่า square root 3ส่วน2ส่วนค่า sin 90 องศา มีค่าเท่าไหร่ เราก็หักนิ้วก้อยลงมา ก็คือนิ้วก้อยเป็นมุม 90 องศาเนาะ หักนิ้วก้อยลงมา ฝั่งซ้ายของนิ้วก้อยเหลือ 4 นิ้ว ก็จะเป็น square root 4ส่วน2หรือตัดทอนกันได้ก็จะเหลือ2ส่วน2หรือมีค่า 1 นั่นเอง นั่นก็คือมุม sin 90 องศา มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาหาค่า cos เนาะ เมื่อกี้เราหาค่า sin ไปแล้ว เรารู้ไปแล้ว ต่อมาค่า cos ค่า cos เราจะดูนิ้วที่เหลือของฝั่งขวานะคะ เพื่อนๆ cos 0องศา cos 0องศา หักนิ้วโป้งลงมา ก็จะเหลือ 4 นิ้ว ก็จะเป็น square root 4ส่วน2หรือมีค่า2ส่วน2หรือมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง ต่อมาเราจะหาค่า cos มุม 30 องศานะคะ cos 30 องศาเราก็หักนิ้วชี้หัก 30 องศาลงมา ฝั่งขวาของนิ้วชี้มันเหลือ 3 นิ้วใช่ไหม ก็จะเป็น square root 3ส่วน2ค่า cos 30 องศาก็จะมีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะหาค่า cos 45 องศา เราก็หักนิ้วกลางลงมา ฝั่งขวาของนิ้วกลางเหลือ 2 นิ้ว ก็จะเป็น square root 2ส่วน2ค่า cos 45 องศาก็มีค่าเท่ากับ root 2ส่วน2นั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือ หาค่า cos 60 องศา เราก็หักนิ้วนางลงมา ฝั่งขวาของนิ้วนางเหลือ 1 นิ้ว เพราะฉะนั้นค่า cos 60 องศาก็จะเหลือเท่ากับ square root 1ส่วน2นั่นเองค่ะน้องๆ ต่อมาสุดท้ายแล้ว เราจะหาค่า cos 90 องศา เราก็หักนิ้วก้อยลงมา ฝั่งขวาของนิ้วก้อยเหลือนิ้วไหม ไม่เหลือก็มีค่าเท่ากับ square root 0ส่วน2 square root 0ส่วน2ก็มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น cos 90 องศาก็มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองค่ะน้องๆ ส่วนน้องๆคนไหนที่จะหาค่า tan นะคะ สูตรของการหาค่า tan ก็คือเอาค่า sin หารด้วยค่า cos นั่นเองจะเป็นค่า tan tan ก็คือ sin ส่วน cos นะคะ เช่นเราจะหาค่า tan 0 องศา ก็เอาค่า sin 0 องศาหารด้วยค่า cos 0 องศา ก็คือเท่ากับ 0 ส่วน 1 ก็มีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองค่ะเพื่อนๆ เป็นวิธีการง่ายๆในการหาค่า sin cos tan โดยใช้ฝ่ามือมหัศจรรย์ของเรานั่นเองสำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า